เอ่อเมื่อกี้นะคะเมย์ก็ ฟังพี่เหน่ง
อืม
คุยกับน้องตองเรื่องหนึ่ง
พอดีเห็นในในคลิปเขามีพวกดาราเขาจีบกัน
เออดาราเขาจีบกันทีนี้พี่เหน่งอยู่ดีๆก็เลย
อืม ก็เลย เลยถามน้องตอง
คุยกับน้องตองว่ายังไงนะ
น้องตองถ้ามีคนมาจีบเนี่ย ก็ เขาถ้าเขามาจีบนะ เราโอ้ยชอบมากเลยชอบตองมากเลยอย่างแรกต้องถามว่าเธอเลี้ยงฉันได้ไหม
หมายหมายถึงถามผู้ชายอะเหรอ
ถามผู้ชาย
ถามว่า
เธอเลี้ยงฉันได้ไหม ฉันมีค่าเทอมนะ ค่ากินอยู่ค่าอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
รับผิดชอบชีวิตฉันได้ไหม
มาตองกินเจียง
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ฮะ
หืม
เธอรับผิดชอบชีวิตฉันได้ไหมนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> โอเคโอเคเปล่าพี่เหน่งบอกว่าให้ถามประโยคแรกเลยนะถ้าสมมติโตขึ้นไปแล้วมีคนมาจีบนะ
อ่ะโตขึ้นไปแล้วมีคนมาจีบ
ประโยคแรกเลยต้องถามเขา ถ้าไม่ได้ไม่ต้องมาคุยกัน
อืม
โอเคเปล่า
ถามเขาว่าเธอเลี้ยงฉันได้ไหมเหรอ
อ่า
เออเธอรับผิดชอบชีวิตฉันได้หรือเปล่าได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
อ่า
เอากระดาษนั้นมาให้หน่อย
<laughs> น้องตอง
พอดีสาวๆเนี่ยแหละ สาวๆเขาก็ดู TikTok กันนะคะ เขาก็มีเรื่องอะไรนะ อะไรนะแบบว่าทำ challenge พวก
ดาราดารา
friend zone อะไรใช่ไหม
อืม
เขาเลยคุยกันแบบผู้หญิงผู้หญิงอยู่ดีๆพี่เหน่งก็เลยกลางวงเลย
เจ้าเธอต้องถามเขาก่อนเจ้าเลี้ยงเจ้าของกลุ่มหรอบอกนะ
อะไรนะแปลว่าอะไร
เลี้ยงตัวเองเอ่อรอดหรือยังอะไรประมาณนั้นอ่า
อ๋อ
อ๋อ
ดูแลตัวเองได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อให้ถามให้ถามประโยคแรกก่อนว่าเธอเลี้ยงตัวเองรอดหรือยัง
อ่า
อืม ค่ะ
<laughs>
โอ้ทรงผมใหม่ปะเนี่ย
อืม
ทรงผมใหม่ตัดผมสั้นปะเนี่ย
ไม่
อืม
ผมมันหยิกเข้าเฉย
แต่มันก็ไม่ซักขนาดนั้นหรอกเพราะว่าบางทีคนเรารักกันแต่เขาก็สร้างอนาคตด้วยกัน
อืม
แต่ตอนยังไม่มีแฟน
อืม ต้องหมายถึงว่าเรียนจบ
แต่หมายถึงว่า หมายถึง
อยู่จบไปแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้ประโยคเนี้ยมันหมายถึงอารมณ์แบบว่ายังเรียนไม่จบ
อ่าแบบว่ายั้งใจก่อนเพราะว่าบางทีคนเรารักกันอะตอนนั้นอาจจะยังไม่มีอะไรก็ได้
อืม เพราะว่าถ้าเรียนจบแล้วก็ต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองหรือว่าสร้างตัวด้วยกันเนาะแต่ว่าถ้าเรายังเรียนอ่ยู่
อืม ใช
เราก็ต้องถามประโยคนี้ไปก่อนว่า
อ่า
เจ้าอะไรนะ
มั่นใจไหมว่าจะฉันเลี้ยงฉันได้อะไรประมาณนั้น
ไม่ใช่อีกประโยคนึงนะ
เจ้าเลี้ยงจะคล้องคุมหรือวะ <laughs> อันนี้แซวๆนะบางทีชีวิตจริงคนเราก็อาจจะคบกันตั้งแต่สมัยเรียนก็ได้ก็มีอยู่
เจ็บบอกนะตอง
อืมใช่
แต่เพียงแต่ว่าเราก็ถามแบบมั่นใจนี่แหละว่าเออจีบเล่นหรือว่าจีบจริงอะไรประมาณเนี้ยเออ
อืม
จีบ
ไม่หรอกมันเป็นอาจจะเป็นคำถามที่ เอ่อ ก็ต้องเตือนทั้งคู่ด้วยแหละว่าเราก็ยังหาเงินกันไม่ได้เนาะแต่เราคุยกันเป็นเพื่อน
อืม ใช่ใช่ คุยกันเป็นเพื่อนก่อน เครียดเลยเครียดเลย
เครียดเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะตองหรอก
เครียด
พี่เหน่งก็สอน
นาเดีย
หลานทุกคนอืมสอนนาเดียด้วยฮะนาเดียประโยคแรกต้องพูดว่าอะไร
อืม
เวลาหนุ่มมาจีบอะ ฮะ
เจ้าเรียกเจ้าเจ้าของกลุ่มแล้วบ่
<laughs>
มีคนโทรมา
เป็นไงเสียงตอนนี้เจ็บคออยู่ไหม
อะไรนะ
อืม
มีคนโทรมา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม หลังจากที่เราตั้งแบบแล้วก็เตรียมที่จะเทปูนนะครับ ปูนก็ได้มาถึงแล้วแล้วก็ได้เทไปแล้ว น่าจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่า ปูนที่เราสั่งเนี่ยมีแค่สองคิวก็จะมีสามจุด หนึ่งก็คือประตูรั้วของรถด้านหน้าฝั่งนี้ แล้วก็ประตูรถของรั้วไอ้ฝั่งนั้น จุดที่สามก็คือตรงซุ้มประตูศาลาด้านหน้า
อืม
มีสามจุดใช้ปูนทั้งหมด สองคิว อันนี้ก็ง่ายมากเพราะว่าจะปรับระดับอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ย
ตรงนี้จะทำเป็น slope ลงมานะคะ จะไม่ได้เป็นเหลี่ยม
เดี๋ยวมี slope
โอเคไปดูฝั่งนู้นกัน
อันนี้ก็เทลงไปเลย ตรงนี้จะเหมือน เหมือนศาลาหน้าบ้านแต่ว่าไม่ใช่ศาลาจะเป็นซุ้มหลังคา แล้วก็มีประตูอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะง่ายเพราะว่าเทลงไปเลย พี่เบียร์ทำ ตัวยึดเสาไว้ข้างล่างแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอาลวดกอล์ฟป่ะพี่ โค้งโค้งโค้งมัน อ๋ออันนั้นเป็นอยู่ในทอเลย อยู่ตรงกลางเลย อ๋อโอเคโอเค อ๋อล็อกเรียบร้อยเบ้อล่ะ อ๋อนี่แกล็อกเสาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเอาลงเลยพี่ เห็นไหมเมย์ตรงเสาตรงนี้น่ะอันนั้นคือตรงแกนกลางของเสา ที่จะก่อขึ้นไป
อือหือ
มันไม่มันไม่ค่อยอะไรมากเพราะว่าแกตั้งแบบไว้เรียบร้อยแล้วถ้าตั้งแบบได้ได้ระดับได้ฉากได้อะไรหมด
อืม
ตอนเทก็คือจบง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าแบบเราไม่ดีโครงเราไม่ดีเนี่ยมันมาแก้ทีหลังยากลำบาก นะสองคิว อันนี้น่าจะประมาณเอ่อคิวหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ ด้านหน้าตัวนี้คิวหนึ่งส่วนตัวนั้นอย่างละครึ่งคิวผมว่านะ
ปูนแสดงใส่ได้
เป็นไร
เสร็จแล้วนะคะเมนูแกงเห็ดระโงกของเรานี่เลย
อ่า โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้คือ
สีเปลี่ยนเลยนะคะ
สีเปลี่ยนเนาะตอนแรกมันเป็นสีออกส้มๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้วันนี้คือให้ให้ปรุงรสของมุกไปเลย นะครับ
อันนี้หนูก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกใส่ปลาร้าน้ำปลานิดนึงนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นพริกตะไคร้แล้วก็เห็ดค่ะ
อืม นี่ได้หนึ่งแกงเลยเมื่อกี้อันนี้คือใส่ไปหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใส่หมดแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวเอาให้พี่ทุยไปกินครึ่งหนึ่งส่วนครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวเอาไว้กินกันเองนะครับผม เป็นไงมุก เออ เห็นบอกเห็นตั้งแต่เช้าไม่ใช่เหรอไอเห็ดเนี่ย
ใช่หนูถูหนูถูบ้านอยู่นะคะเมื่อเช้าคุณพ่อก็เดินมาว่าเฮ็ดออกอีกแล้ว
อ่า
หนูก็เลยเอ้าออกจังเลยอีกมองนั้นเอ๊ะเฮ็ดละโงกนะแกก็พาหนูมาดู
อืมอืม
หนูก็มาดูเมื่อเช้า
ภาษาอังกฤษพี่บอกว่าไงเห็ดละโงก
Goodbye โงก
แซวๆนะครับผมโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวกินโอ้น่ากินมากเลย อืม วันนี้ไม่ต้องปวดกรามแล้ว เพราะว่ามีการหั่นครึ่งด้วย
เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อน
อ่าปิดไปเลย โอเคเรียบร้อยครับผมเห็ดเมื่อกี้ก็โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เออแค่แค่ แค่มาตลาดก็หลับได้
มาตลาดก็หลับ โอ้ นี่แค่ แค่สองกิโลก็เอาเนี่ยหลับหลับนอนหลับเนี่ย เราวันนี้นะครับมันมีตลาดนัดที่บ้านม่วงก็ ว่าจะมาพามาเลาะนั่นแหละมาซื้อของซื้อของซื้อขนม แล้วก็ซื้อของมาตุนไว้สำหรับพรุ่งนี้นะครับ
ไม่ไม่ยังไงไหน
หนูกลเหรอคะ
กล
เหรอวกกลเหรอ
ไม่ได้กลไม่ได้กล
หนูนึกว่าหนูกล
ก็มาลุ้นนะครับว่า ปูนจะเหลือพอดีไหม เหลืออีกนิดเดียวอะพี่ จะพอดีไหม พอ ดูว่าพี่ทุยกะกะได้พอดีไหมนะครับ โอ้น่าจะพอน่าจะพอ มาแล้ว <laughs> โอ้ย งานเขา เริ่มว่ามาเทตรงนี้ก่อนเนาะ เทตรงนี้ก่อนยังไปเทตรงนั้น ประมาณ สิบคู่ ก็ขาดอยู่ประมาณสิบ อ่ากะละมังนะครับผมสิบ ถัง เหลือนิดเดียวนะครับ โอ้ขาดอยู่ประมาณ แค่นิดเดียวเนี่ยครับผม ประมาณห้าหกถัง ก็น่าจะพอ ก็พี่ทุยกะกะพอดีเป๊ะเลย กะพอดีเป๊ะนะครับเหลือประมาณห้าห้าถังหนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าขาดสักครึ่งหนึ่งเหลือแค่ ไอ้ได้แค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วขาดตรงนี้ต้องต้องงานเข้าแน่นอนเพราะว่าต้องผสมใหม่แต่นี่โอเคว่าขาดแค่ สามสี่ถัง งานเข้าพี่เบียร์ครับงานเข้าพี่เบียร์ แต่ถ้าไปดูฝั่งนู้นครับจะพอดี อืมพอดี สูงหน่อยก็ เอาไว้กันน้ำนะเผื่อน้ำมา แล้วก็เป็นขั้นบันไดด้วย บันไดสักขั้นหนึ่ง พอดีเลยครับผมก็พอดีเลย ก็เอาตรงนี้ออกไปประมาณ สามสี่ ถังก็พอดีเป๊ะเลย โอ้โหพี่ทุยนี่พอดีเลยอ่ะ นี่นะพอดี ก็ตักไปนิดหน่อยนะครับตักไปนิดหน่อย สั้นสามก็เอาไว้โชว์สิเนาะ เออแม่ ปลูกต้นอะไรเป็นหย่อมๆนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ ตรงด้านข้างอะไรประมาณนี้ ก็เอาเอาตามนั้นนะครับ นี่ครับเวลาเขาเทเขาก็จะเทเป็นจุดๆแล้วก็ขยับรถออกไปเรื่อยๆ
ตอนแรกที่พี่คิดว่าต้องเทหมดอะคือพี่คิดว่ามันกระดกเข้ากระดกขึ้นใช่ปะเหมือน
เป็นยังไง
มันเข้ามาแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นเหรอมันไม่เรียบใช่ปะ
หมายถึง เอฟ ซี บางทีบอกว่ามันมันสาด น้ำมันสาดน้ำมันอะไรเงี้ยก็เลย บอกว่าให้น่าจะให้เทหมด เอฟ ซี บอก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทเพิ่มได้ ก็เอาประมาณนี้ก่อน
เพราะเราสั่งมาสองคิวเนาะ
สองคิวใช่